ผู้เฒ่าได้เมียสาว รักต่างวัย ผัวอายุเกือบจะ 70 แต่ว่าเมียอายุแค่ 20 ปี สิว่ารุ่นลูกก็บ่แม่น มันต้องเป็นรุ่นหลานเนาะ พอคนรอบข้าง คนที่รู้จัก หลายคนก็หลายเว้า พอเขารู้จักเขาก็ว่า โอ้ย มันแม่นบ่ อายุมากขนาดนี้ ไผสิมาอยู่กับคนที่เฒ่าแล้ว แม่นเขามาอยู่เขาก็มาหลอก เขาบ่คิดว่าจะมาอยู่แบบว่าเป็นแบบด้วยความฮักดอก อยู่กันบ่โดน แต่ว่าส่วนตัวของผู้ชายเนาะ คือลาวฮัก ลาวฮักเด็กคนนั้น ลาวฮักผู้หญิงคนนั้นแฮง แบบว่าสิเป็นอิหยัง สิเป็นจั่งใดมาก่อน ลาวก็รับได้ คือว่ารับได้ทุกอย่าง ขอแค่ได้แต่งงาน ได้อยู่กินกับผู้หญิงคนนั้น แล้วทีนี้ลาวก็ไปขอเนาะ ลาวก็ไปสู่ขอ กะแต่ง แต่งอย่างถูกต้องเลยเด้ แต่งจัดงานแบบใหญ่โต เพราะว่าลาวเป็นคนอายุมากก็จริง แต่ว่าลาวเป็นคนที่มีฐานะ เป็นคนที่มีฐานะ แล้วทีนี้ คือแบบว่าลาวก็เคยมีเมียมาก่อน แต่ว่าพอเมียจากไปก็บ่มีลูกเด้ อยู่นำกันกับเมียเก่าเนี่ยหลายปี แต่ทีนี้บ่เป็นหยัง เป็นหยังก็บ่ฮู้ แต่ลาวก็บ่มีลูก หมอนั่นก็เคยบอกว่าลาวน่ะเป็นหมัน ตัวของลาวเองเป็นหมัน แต่ว่าเมียลาวสามารถที่จะมีลูกได้ แล้วทีนี้เมียลาวก็จากไปเนาะ ลาวก็มาหลงฮักสาวส่ำน้อยคนนี้ แต่ลาวก็สมหวัง แต่งกันอยู่นำกันหลายปีเนาะ อยู่นำกัน 2 ปีเข้า แล้วทีนี้ด้วยความที่ว่าอายุลาวก็หลายเนาะ คือลาวทุ่มเททุกอย่าง อยากได้หยังลาวก็หาให้ เพราะว่าลาวเป็นคนที่มีฐานะเนาะ อยากได้หยังลาวก็หาให้ อยากได้หยังลาวก็ซื้อให้ เพราะคนก็มีเงิน เว้าง่ายๆ ซะ แล้วทีนี้ก็อยู่ไป เมียนั่นท้อง ด้วยผัวอายุหลายแล้วจั่งซี้ ซึ่งลาวก็อยู่กับเมียเก่า เมียลาวน่ะ คือโตลาวน่ะ หมอว่าลาวน่ะบ่สามารถที่จะมีลูกได้ แต่เมียคนที่สองอะ เมียสาวส่ำน้อยเนี่ยท้อง แต่ว่าลาวก็บ่แบบว่ามีท่าทีรังเกียจ หรือว่าบ่พอใจอิหยัง พอฮู้ว่าเมียท้องลาวก็ดีใจ ลาวก็ดีใจ ลาวว่า ดีแล้วตั่ว ลาวว่า มีลูกจะได้มีแบบว่าคนแบบว่าจั่งใด จะมีทายาทสืบสกุลอิหยังจั่งซี้เนาะ ความคิดของลาวเด้ ชาวบ้านก็ว่า โอ้ย เป็นบ้าเป็นบอ มีลูกก็คิดว่าสิเป็นลูกเจ้าของอยู่ติ จักมันไปท้องกับไผมา ผู้หญิงก็ดี เพราะว่าผู้หญิงน่ะจะเป็นเด็กแบบ เป็นเด็กที่แบบว่าเที่ยว เป็นเด็กชอบเที่ยว ชอบเที่ยวสนุกสนานจั่งซี้นะ ค่อนข้างที่จะพอโตอยู่คือกันนะสำหรับเด็ก แล้วทีนี้แต่ว่าลาวว่า บ่เป็นหยัง บ่ว่าสิเป็นลูกไผ ลูกข้อยหรือลูกคนอื่นก็บ่เป็นหยัง คือว่าข้อยรับได้แค่นั้นพอ ลาวก็ว่าเนาะ ลาวก็ดีใจ ลาวดีใจที่ลาวรู้ว่าเมียลาวท้อง แล้วทีนี้เนาะ ด้วยความที่ว่าลาวฮักเนาะ ลาวมีหยังลาวก็ประเคนให้ สิ่งที่ลาวเคยมีประเภทพวกเงินบ่ พวกทรัพย์สิน ที่ดินต่างๆ จั่งซี้ ส่วนหนึ่งนี่ลาวก็ให้เมียลาวเด้ ลาวโอน ลาวยกให้เมียลาวแทบจะหมดอะ ยังแค่เล็กๆ น้อยๆ เอาไว้เป็นของเจ้าของจั่งซี้นะ แล้วบัดทีนี้เนาะ แล้วบัดทีนี้คือแบบว่าก็พอ เว้าง่ายๆ ว่าบ่มีลูก คือแบบทุกอย่าง ทุกอย่างมันก็ต้องเป็นของเมียอยู่แล้วเนาะ ถ้าผัวบ่อยู่จั่งซี้แหม แล้วยิ่งเมียท้องจั่งซี้ ยิ่งฮักแฮง แล้วยิ่งฮักแฮงจั่งซี้ แล้วลาวบ่เคยรู้มาก่อนว่าสิ่งที่ลาวยกให้เมียเนี่ย สมบัติที่ลาวยกให้เมียเนี่ย บ่ฮู้ว่าเมียเอาไปเฮ็ดจั่งใด เอาไปอิหยังจั่งใด ลาวบ่เคยรู้ แล้วบัดนี้เมีย เอาจริงๆ อะ เมียนี่เอาที่ดิน สมบัติอิหยังก็ตามที่ผัวให้ เอาไปให้ผู้ชายอีกคนหนึ่ง คือคนที่นางท้อง ที่นางมีลูกนำนั่นแหละ เอาไปให้ เอาไปให้ก็คล้ายๆ ว่าเอาไปขาย คันเป็นที่ดินแล้วเขาก็เอาไปขายจั่งซี้แหม แต่ว่าโตลาวบ่ฮู้นั่นแหม ลาวบ่ฮู้ เพราะว่าให้แล้วลาวก็บ่ถามว่าเฮ็ดจั่งใด เอาไปเฮ็ดจั่งใด อิหยังจั่งใดจั่งซี้แหม ลาวบ่เคยสอบถามเด้ ด้วยความที่ว่าลาวฮักแล้วก็ไว้ใจ เว้าง่ายๆ ว่าสิ่งที่ให้เมียไปก็หมด หมดไปแบบบ่เหลือหยังจั่งซี้ แล้วทีนี้พอสมบัติที่ลาวมีอยู่ก็บ่หลายจั่งซี้เนาะ เมียก็พยายามแบบว่า จั่งใด หลอกล่อเอา หลอกล่อเอาว่า ส่วนที่ยังอยู่จั่งซี้ คือบ่ให้เป็นของลูก คือบ่ยกให้ลูกอิหยังจั่งซี้แหม คือแบบว่าก็เอาลูกนั่นมาเป็นข้ออ้างจั่งซี้เนาะ ก็ฮู้ว่าลาวนั่นก็ดีใจที่มีลูก ลาวก็ทึกทักไปเองว่านี่คือลูกข้อยอิหยังจั่งซี้แหม คือลูกลาวจริงๆ จั่งซี้เนาะ เมียก็ว่าเจ้าคือบ่ยกให้ลูกสาที่มันยังอยู่ อิหยังจั่งซี้แหม บัดนี้ลาวก็ยกให้ ด้วยความที่ว่าเมียจั่งซี้ เมียอยากให้ยกให้ลูกจั่งซี้ ลาวก็ยกให้ตามใจที่เมียขอ ยกให้ลูก เอาง่ายๆ คือสมบัติที่เคยมี ลาวบ่มีหยัง ลาวบ่มีหยัง แล้วแม้กระทั่งบ้าน แม้กระทั่งบ้านหลังที่ตัวเองอยู่จั่งซี้ ยกให้เบิด บ่ฮู้ว่าอิหยังคือฮักขนาดนี้ แล้วทีนี้พอเมียฮู้แล้วว่าได้ทุกอย่างจากผัวแล้วจั่งซี้แหม ได้ทุกอย่างจากผัวแล้ว เมียนั่นก็เริ่มมีท่าทีแบบว่า จั่งใดอะ คือแบบ จั่งใด แบบว่า อยากจะตีตัวออกห่างลาว อยากจะเลิกกับลาวจั่งซี้นะ เพราะว่าลาวหมดโตแล้วเนาะ บ้านนี่ก็เป็นของเมียแล้วเด้ ยกให้ทั้งหมดเลย แล้วทีนี้ด้วยอายุของลาว ลาวก็อายุมากเนาะ บางครั้งบางทีนี่ก็ไล่ลาวออกจากบ้านจั่งซี้ บางครั้งบางทีก็ไล่ลาวออกจากบ้าน บางครั้งบางทีก็คือแบบว่าได้ทุกอย่างแล้วจั่งซี้แหม ลาวก็บ่มีประโยชน์นั่นนะ ในความคิดเนาะ ในความคิดของเมียนี่คือผัวนี่บ่มีประโยชน์แล้วจั่งซี้เนาะ บัดนี้ชาวบ้านก็ว่า เฮ็ดกับลาวนี่เฮ็ดจั่งใดก็ได้ แต่ว่าอย่าลืมว่าเวรกรรมมันมีจริงเด้อหล่า แล้วสักวันหนึ่งโตสิได้ฮู้ โตสิเจออย่างที่แบบที่โตเฮ็ดกับลาวมาจั่งซี้นะ คือแบบว่าคนเขาก็เตือนด้วยความหวังดีจั่งซี้ ด้วยที่แบบว่า คือแบบว่านางก็บ่ได้สนใจเนาะ นางบ่ได้สนใจแล้วบ่ได้คิดย้านในตรงนั้นอยู่แล้วนะ ก็ให้ลาวนั่นออกไปอยู่ จั่งใด มันเป็นแบบว่า ดินปลูกบ้านมันก็เหลืออยู่นิดนึงเนาะ ให้บอกลาวไปอยู่กระต๊อบ อยู่กระต๊อบที่อยู่ข้างบ้าน บ่ให้ลาวอยู่บ้านนำ บ่ให้ลาวอยู่บ้านนำ เมียน่ะว่าออกไปอยู่อันกระต๊อบพู้นเด้อ บ่ต้องมาอยู่ในบ้าน บ่ต้องมาอยู่ในบ้าน ลาวก็ถามว่า เอ้า เป็นหยัง บ้านนี่ก็บ้านข้อยตั่วล่ะ ลาวว่า คือสิอยู่บ่ได้ บอกว่าให้ไปอยู่ก็คือไปอยู่ ถ้าบ่อันนั้น ถ้าเรื่องมากก็สิบ่ได้อยู่เลย ก็สิได้หนีออกจากเขตบริเวณนี้เลย เมียก็บอกเนาะ คือก็ตามใจเมีย ก็เริ่มฮู้แล้วล่ะว่าเจ้าของเบิดประโยชน์จั่งซี้แหม ก็เริ่มฮู้แล้ว เริ่มรู้สึกถึงท่าทีของเมียที่แสดงออกเนาะ แล้วอีกอย่างหนึ่ง แล้วเมียก็ท้อง บัดนี้ท้องใกล้จะคลอดจั่งซี้นะ พอผัวเอาออกไปอยู่กระต๊อบข้างบ้าน กระต๊อบข้างบ้าน บัดนี้เมียนั่นก็เอาผู้ชายคนที่เจ้าของท้องกับเขานี่ มาอยู่บ้าน มาอยู่บ้านนำกันแบบเปิดเผย แล้วก็ส่วนผัวนี่ ก็จักได้กินบ่ได้กินข้าวน้ำเนาะ บางครั้งก็คันใจดีก็ให้กิน ถ้าบางครั้งก็บ่ให้กินจั่งซี้แหม ชาวบ้านเห็นเขาก็สงสารเนาะ ว่า โอ้ย คือเฮ็ดกับลาวได้จั่งซี้นะ คือแบบว่าด้วยความที่ลาวฮัก ลาวทุ่มเทให้ทุกอย่างจั่งซี้แหม คือมาพอได้ทุกอย่าง พอสมดังตั้งใจแล้ว คือเฮ็ดทรมานลาวแบบนี้จั่งซี้นะ คนชาวบ้านเห็นก็แบบสงสารเนาะ สงสารในโตแบบโตผัวน่ะนะ เฮือนเจ้าของก็ถูกไล่ออก แถมเขาก็เอาคนอื่นมาอยู่นำ บัดทีนี้ลาวก็ว่า เอ้า ผู้ชายคนนี้เป็นไผคือได้มาอยู่บ้าน แล้วบ้านก็บ้านข้อย คือข้อยคือได้ออกมาอยู่นอกจั่งซี้ เจ้าคือเฮ็ดได้จั่งซี้แหม ผัวก็มาเว้าเนาะ อันเมียนี่ก็ว่า ผู้ชายคนนี้ก็คือผัวอีกคนของข้อย ผัวอีกคนคือกัน ถ้ารับได้ก็อยู่ไป ถ้ารับบ่ได้ก็สิไปไสก็ไป คือหมายถึงว่าให้ออกไปเลย แม้แต่กระต๊อบน้อยก็บ่อยากให้อยู่จั่งซี้แหม ลักษณะคือจั่งกับแบบเฮ็ดแบบว่าจั่งใด ไล่ทางอ้อม แต่ว่าเท่าที่อยู่นี่ก็ไล่ออกแล้วแหละ ไล่หนีจากชีวิตแล้วจั่งซี้นะ คือลาวก็มารู้โตอีกทีว่าเมียเจ้าของเป็นแบบนี้ ว่าจริงๆ แล้วที่ชาวบ้านเขาเว้านี่มันก็มีมูลความจริง มันก็เป็นจริงเด้ ลาวก็เพิ่งจะมารู้เนาะว่า อุ้ย ถูกเมียหลอกเอาสมบัติ ก็ถามว่าหลอกบ่ มันก็คือจั่งกับหลอก เพราะว่าจั่งใด บ่ได้อยู่ด้วยความฮักเนาะ พอลาวหมดโต พอลาวหมดประโยชน์จั่งซี้ ได้ทุกอย่างแล้วจั่งซี้ ก็ผลักไสลาวนั่นนะ ก็ไล่ออกจากบ้าน ก็ปล่อยลาวตามยถากรรมจั่งซี้ บ่ฮู้ว่าสิเป็นชีวิตจั่งใดก็บ่ได้สนใจ สิได้กินบ่ได้กินก็บ่ได้ดูแลจั่งซี้แหม ในบั้นปลายชีวิตของลาวเนาะ หลายๆ คนก็ว่า โอ้ย ถ้าเกิดว่าบ่เอาเมียใหม่ บ่ไปหลงฮักเด็กน้อยแบบนี้ ชีวิตก็บ่ลำบาก เพราะว่าฐานะลาวก็ดีเนาะ ทรัพย์สินลาวก็มีจั่งซี้แหม พอเอาเมียเด็ก หมดโต หมดโตแบบชนิดบ่เหลือหยังเลย แถมเขายังเอาผัวมาอยู่บ้าน บ้านก็เป็นบ้านเจ้าของ โตเจ้าของบาดนี้แทบจะบ่มีหม่องอยู่ ได้ไปอยู่กระต๊อบไอ้ข้างบ้านน้อยๆ ที่เฮ็ดไว้ก่อนหน้านี้ก็สิเป็นจั่งใด เป็นที่เก็บของจั่งซี้นะ เป็นที่เก็บของมันก็ฮ้างแล้วเนาะ ลาวก็ยอมอยู่ อยู่ไป เพราะว่าถ้าบ่อยู่ ถ้าเกิดว่าจั่งใดอะ ไปวุ่นวายกับเขามาก ไปฮ้ายไปด่าเขาจั่งซี้ เขายิ่งบ่ให้อยู่ เพราะว่าเจ้าของบ่มีสิทธิ์อิหยังแล้วจั่งซี้แหม ยกให้เขาทั้งหมดแล้ว ก็อยู่ตามยถากรรม เพราะอายุก็มากแล้วซี้เนาะ ร่างกายลาวก็ทรุดโทรม ก็คือว่าด้านจิตใจลาวจั่งซี้แหม ลาวก็คิดมาก ก็คนก็อย่างว่าแหละเนาะ บางคนก็ว่า อุ้ย ไผสิใจดำให้เฮ็ดได้ขนาดนั้น ความโลภ ความโลภ ความอยากได้ของคนมันก็บ่มีที่สิ้นสุด มันก็มีทั้งคนดีแล้วก็คนบ่ดี มันก็มีทั้งคนที่ฮักจริงแล้วก็ฮักบ่จริง มันมีอิหยังแอบแฝงอยู่เสมอในใจเฮานั่นแหละ ซึ่งเฮาก็บ่สามารถที่จะมองเห็นได้ แต่ว่าก็มีหลายคู่ที่แบบว่าเพิ่นได้เมียเด็ก เพิ่นมีเมียเด็ก แต่ว่าอายุต่างกันมาก แต่เพิ่นก็อยู่แบบฮัก แบบดูแลกันดีก็หลายเด้ หลาย มีลูกมีหยังนำกันก็บ่ฮู้แหละว่าลูกอิหยังจั่งใดจั่งซี้แหม แต่ว่าก็มีลูกมีหยังอยู่นำกันอย่างมีความสุข เขาก็ดูแลจนแก่เฒ่า จนวันสุดท้ายของลาว ของผัวจั่งซี้ก็มีคือกันเด้ แต่ก็บ่มีแบบกรณีแบบนี้ แบบเรื่องที่ผู้เล่าเนี่ย บ่เป็นกันทุกคนดอกเนาะ ก็บ่ได้ว่าเจาะจงว่าเป็นแบบนี้ทุกคนเด้ สำหรับรักต่างวัยเด้ทุกคน อันนี้ก็มาเว้าสู่กันฟังเนาะ เจอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องคะ ดูว่าพูจะมีคลิป มีเรื่องราวหยังมาเล่าสู่กันฟังอีก คลิปนี้ก็ไปแล้วนะคะ ฟังแล้วชอบบ่ชอบ จั่งใดก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ